น้องมาลอง วันเข้า บอกเอากระรอง เอาคืนเดือนกายบอกคิดถึงเอาถึงมา น้องน้องนู้นสั่งสัญลักษณ์กลางท้องฟ้า วันนี้แสงจางที่ไม่เอาหาน้องไว้ ลืมนะครับพี่เสมอ วันนี้แล้วจะบันสงกรานต์เด่นห้า ข่าวนาทีแล้วน้องนี้พี่ไปไหน มีเจ้าและไม่มีไปใหม่เรื่องราววิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่ในสาบันที่เจ้า เศร้าปีในเศร้ากาผู้เราเศร้าสงสาร ขึ้นมาเป็นประแสงเด่นเด่นพยาน เถิดสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา เอาไว้สลับไปบ้านนะครับบึงบอนนะครับ มีนะครับของพี่สมองวันนี้เลยออกจะบังสงกรานต์เด่นห้า จากเราในที่แล้วน้องไม่ไปไหน เจ้าเราไม่ไปใหม่เราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่ตาวันเช้า เศร้าปีในเศร้าขาดผู้กลาวเศร้าสงสาร ขึ้นมาเป็นประแสงเด่นเด่นพยาน เถิดสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา
มาครับพี่น้องบึงบอนน้ำกันครับผม
กราบขอบคุณรอบเหมานะรอบละ 10 บาทนะร่วมด้วยช่วยกันทางวัดบึงบอนของเรานะครับประเพณีข้าวสลากกันครับ
งานกินข้าวสลากครับผม
รอบนี้เป็นรอบเหมาของคุณอานัทวงจักรนะฮะ และหมดนะฮะ หมดรื่นนะฮะเหมากันมานะอภิภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เป็นรอบเหมาของนะครับท่าน
บรรยากาศครับงานกินข้าวสลากครับผม
ร้อยตำรวจโทสรวุฒินะฮะ สรมนนะฮะเหมากันมา100 รอบนะฮะสนุกสนานกันนะครับวันนี้นะครับ
งานกินข้าวสลากครับวัดบึงบอนครับบ้านบึงบอนครับผม
รอบ1 บาทเท่านั้นนะจากใจทีมงานสนาทุ่งเสลี่ยมนะฮะส่งความสุขอ่ะรอบเหมาของท่านแล้วนะฮะท่าน พันตำรวจโทนะฮะสรวุฒินะฮะสรมนนะฮะเอาจัดให้กันเลยกันนะฮะขอบคุณสำหรับรอบเหมา อ่ะส่งความสุขกันต่อครับ เอาในเชิญสลับแขกท่านด้วยนะครับร่วมสนุกสนานกันครับคุณครับผมจัดกันกันนะฮะ และ พันตำรวจโท สร วุฒิสรมนครับ
หักบ่าวอีสานตายน้องนี่หักบ่าวอีสานตายหักบ่าวอีสานตายน้องนี่หักบ่าวอีสานตายน้องหักหักจะมาใจ น้องหักหักจะมาใจเสียจังได้ก็สิได้เป็นแฟ
ครับผมมาเลยครับ
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายทีน้องนี้เขาสัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายทีน้องนี้เขาสัญญาอย่าเป็นเรื่องอายใจว่าบอกอายเป็นเรื่องว่าอยากอายเพื่อนมาบอกเลี้ยว อีสานเป็นคนรักแท้ผู้ว่าพ่อแม่ฮักเป็นมาสิ อีสานเป็นคนรักแท้ผู้ว่าพ่อแม่ฮักเป็นมาสิต่อภาษา แต่ว่าพ่อแม่ได้ต้องเป็น น้ำภาษาอีสานรักได้ น้ำภาษาอีสานรักได้ น้ำภาษาอีสาน น้ำภาษา ต้องคนเขาแล้วนี่เรื่องของดีของเขาเนี่ยต้องคนเขาแล้วนี่เรื่องของดีของเขาเนี่ยจ้องตาอย่างสั่นใจแท้จ้องตาจะเป็นแท้ผู้บ่าวผู้แม่สั่น ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีส่งเสียงหน่อย บ้านนี้สวยทุกคนนะ รอบเหมารอบละกี่บาทคะตอนนี้ รอบละบาท ช่วยกันเหมาด้วยนะคะ ต้องคนเขาแล้วนี่เรื่องของดีของเขาเนี่ยต้องคนเขาแล้วนี่เรื่องของดีของเขาเนี่ยจ้องตาอย่าสั่นใจแท้จ้องตาจะเป็นแท้ผู้บ่าวผู้แม่สั่น ขอบพระคุณดังๆเทศบาลเมืองกลางดงด้วยนะ
ดอกมะลินะฮะขอบคุณสำหรับรับเหมากันด้วยนะฮะขอเสียงแม่บ้านเมืองโบและแม่บ้านใกล้เคียงด้วยครับวันนี้โอ้โห
บรรยากาศครับงานกินข้าวสลากบ้านบึงบอนครับพร้อม
ดูไม่ใช่กันนะฮะคณะกรรมการนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนั่งอยู่ขายบัตรนะฮะรอบละ 1 บาทนะฮะเหลือ1 บาทก็ไว้เป็นเราก็แล้วกันนะฮะเอารอบนี้เป็นรอบเหมาของคุณอา
อยู่กับวงดนตรีโซดามอนมอนครับผม ฟังเพลงไปน้ำครับฟังรอบเหมาไปน้ำพร้อมครับผม
คุณประพิษนะฮะเจริญทรัพย์นะฮะบอกกันมาหนึ่งด้วยรอบนะฮะเป็นการกุศลและก็เป็นรอบเหมาของนะฮะแม่บ้านนะฮะบึงบอนอีกคุณศรีนวล นะฮะอาจารย์มาอีกนะฮะให้สลับไปทุกท่านนะฮะ ฮะ โอ้พี่หลวงขออปิดไปจ้ะ เอาจังหวะออฟบีทกันแล้วกันนะฮะรอบเหมาของ คุณ อาราทิพย์นะฮะเริ่มซับนะฮะมากันมาอภิปไพด้วย100 รอบนะครับขอบคุณสำหรับแขกทุกท่านด้วยนะครับ
มาครับพี่น้องม่วนๆนำกันครับผม
ออฟบีทจ้ะ ที่ตามหา คนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น ตามหาแล้วเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาโทรมาตัวครับ ไม่ได้น้องอันนี้ละก็อยากจะพบคนดี หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมี จากอุดรธานี พี่ไปตามที่หนองคาย ถึงลำโขงที่นั่งลงมาร้องไห้ หาจนทั่วแดนไทย น้องจะไปหนีหาย อยากจะข้ามลำโขงถึงน้องแก้วใจ จะข้ามลำโขงไปหาคนใจเวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงเริ่มช่วย ให้ได้พบคนสวยเหมือนพี่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ ไม่เห็นไม่เงาจอมขวัญ พี่แทบจะหวั่นใจตาย พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องลองกับสายลมไป สักข่าวแล้วไม่ซ้ำไป ให้กลับไปที่สารคาม กราบวิงวอนพระธาตุหลวงเริ่มช่วย ให้ได้พบคนสวยเหมือนพี่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ ไม่เห็นไม่เงาจอมขวัญ พี่แทบจะหวั่นใจตาย พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องลองกับสายลมไป สักข่าวแล้วไม่ซ้ำไป ให้รีบกลับไปที่สารคาม กราบขอบคุณด้วยนะครับ ออฟบีทแนวเก่าๆ กันแล้วกันนะฮะ รอบนี้เป็นรอบเหมาของท่านประธาน นะฮะ